สบายดีอาจ้อง
หน้าหมด
เสียหายหลายบ่ของอาจ้องนะ
ตั้งแต่โอมี
เสียหลายบ่
ลายโอ
ตัวนั้นเนาะเสียหลายเนาะ
นึกของเจาะของจงห้าน
จ้องห้าน บริเวณนี้ก็ถือว่าเสียหายหลายเนาะก็ เอาเอาขี้ดินเอาหยังเขามาใส่แฮมซ้ำ อ่าสัตว์ต้นเขาไปหมดเลยเนาะบริเวณนี้ นี่ เอ๊ะแฮ่ๆนี่เพิ่นยังบ่มาอนามัยจะเห็นบ่ ค้อนไม้ค้อนบักใหญ่มาเต็งอยู่พี่ โอ้โห เสียหายหลายเนาะ บริเวณนี้ ท่อน้ำนี่ก็เป็นท่อน้ำของ อ่าชลประทานแหละเนาะทุกคนที่ว่าเขาเจ้าเอามาเอามาให้ประชาชน อ่าต่อน้ำมาใส่นาเนาะแต่ก็เห็นบ่น้ำไหลมาทีนี่เขาเจ้ายังบ่ทันมาเก็บแบบเนาะ คันถ้าว่ามาเก็บตอนนี้จักหน่อยมันสิไล่ไปไปไกลแล้วสิหาบ่เห็นไหนเนาะนี่ ท่อเพิ่นนี่ เพิ่นจะมาเก็บปานนี้คือนี่ บริเวณนี้ก็อาจจะ อ่า บักหลายๆเลยนี่ไม้แต่ว่าเพิ่นเก็บเดี๋ยวนี้เพิ่นเก็บไม้แล้วเพิ่นเก็บเอาไว้เป็นกองไว้นี่ อาจจะเป็นแบบ เห็ดฟืนปอกเนาะ โอ้ย ให้นี่ถือว่า <laughs> เจ้าของเพิ่นยังบ่มาอนามัยเทื่อเนาะโอ้ ขี้เหงื่อเต็มเลย พุ่นเนาะ แต่ตัวบนเขียวๆมันซื้อมาทีละหน้าเพิ่นเนาะ ซื้อไปหินอ้อมไปพุ่นอ้อมไปพุ่นอ้อมไปพุ่นไปฮอดทุนจนจอดพุ่นเนาะ โอ้ไปหมดเลยทุกคนเนาะ โอ้ เสียหายหลายเนาะเฉพาะเจ้านี่ และตอนนี้เราก็ได้ลงมาที่อ่าหน้าอีกหลังหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ก็ยังเป็นหน้าของประชาชนอยู่ที่บ้านสามัคคีไซเมืองไชยสถานแขวงไชยบุรีเช่นเดียวกันเนาะทุกคน เฮาสิพาทุกคนมาเลาะเบิ่งแถวบริเวณนี้ที่ว่าได้รับผล อ่าเสียหายหลายกว่าตัวที่ว่าบ่เทคพาทุกคนไปเบิ่งเมื่อกี้นี้เนาะ ตัวนี้น่าอยู่แถวๆนี้จะเป็นบริเวณกว้างกว้างกว่าตัวที่บ่เทคไปเมื่อกี้นี้เนาะ และจะได้รับผลก็คือนี่ บริเวณนี้ก็จะน้ำน้ำ ล้นเข้าไปสู่ไหนาเนาะทุกคนเนาะ และบริเวณนี้ก็จะเช่นเดียวกันก็จะได้รับผลก็คือน้ำล้นเข้าไปในนาเช่นเดียวกันเนาะ และบริเวณต่อๆไปพ้นจะเป็นบอนที่ว่าเสียหายหลายที่สุดก็คือ อ่า มันมันลวดไปเลยนะทุกคนเนาะมันลวดไปบริเวณที่ว่าเป็นนานะเนาะแต่ว่าท่วมไปแล้วคือว่าเจือนลงไปเลยเนาะ เดี๋ยวเบิ่งว่า มันสิเป็นบริเวณกว้างส่ำใดเดี๋ยวบ่เทคพาทุกคนลงไปเบิ่งนะ ก่อนหน้านั้นบ่เทคเคยมาเนาะทุกคนเนาะเคยมาตอนที่ว่าเขาเจ้ากำลังเฮ็ดบ่เทคเคยมาดำใส่เขาเจ้าเนาะ <laughs> บริเวณนี้เนาะ บริเวณแถวๆนี้แม่นบ่เทคเคยมาดำนาช่วยเพิ่นเนาะ อืม ถือว่ามา มาเทื่อนี้ที่ถือว่านาเขาเจ้างามหมดแล้วเนาะ คืออยู่เบื้องนั้นออกหมดแล้วทุกคนเขาน่ะเนาะ อยู่เบื้องนั้นออกออกห่วงหมดแล้วเนาะ แต่ว่าเบื้องนี้ยังบ่ทันออกเทื่อเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่ง เนื้อที่นาที่ว่าทึกน้ำเซาะหันเนาะทุกคน ไปเดี๋ยวไปพาไปเนาะ ตั้งทองละทุกคน เขาเพิ่นนี้ถือว่าตั้งทองมันละเนาะ เดือนหน้าก็จะออกมาแล้วนี่ คือบริเวณแถวๆนี้นี่ บาง บางต้นก็ออกแล้วเนาะ นี่เขาเป็นงามๆเนาะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าตัว น้ำบอลใหญ่เนาะทุกคน เนี่ยเห็นบ่โอ้ เจือนทุกคนบอนนี้ก็เจือนเนาะหน้าเพิ่นนี้ถือว่าลง ลงนี่ลงแจหนึ่งเนาะต้นเขาก็ถือว่าเสียหายหลายต้นเติมนะ ในบริเวณนี้ก็ถือว่าลงเนาะ เจือนมันมาแห้งนะทุกคน จะพาทุกคน เลาะไปเบิ่ง บริเวณที่ว่ามันเสียหายหลายๆคน ตัวนี้เนาะ ตอนบอเทคมาตอนนั้นเห็นเขาเจ้ากำลังปาน ก็คือตันน้ำบ่ให้น้ำ ไปแห้งไปห้านให้หน้าเขาเจ้านะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาจะเอาอ่าลวดเหล็ก มาครึ่งไว้นี้แล้วก็เก็บบักเห็นใส่เนาะตอนนั้น ตอนที่ว่า อ่าเขาเจ้ายังบ่ทันเฮ็ดหน้าคือนะบ่เฮ็ดพามาบัดหนึงเนาะ เห็นเขาเจ้าตันอยู่นี่แหละเนาะแต่สุดท้ายเอาบ่อยู่ทุกคนเห็นบ่ เอาบ่อยู่เนาะ ก็คือว่าน้ำมันแห้งเนาะ น้ำแห้งหลายแล้วเอาบ่อยู่เฮ็ดให้ ไฟ อ่าที่เฮ็ดโดยที่เห็นเพิ่นนี้ พังนะทุกคนนี่อันนี้ก็คือท่อน้ำได้โอ้ โอ้เขาออกห่วงมาแล้วทุกคนนี่ เพิ่นก็อาจจะไปอนามัยเนาะ อนามัยบอนที่ว่าน้ำท่วมน่ะเนาะมันมีต้นไม้มันมีเหอะ ไปปกเขาเพิ่นเพิ่นก็ อาจจะกำลังอนามัยนะพูดเดียวเห็นเพิ่นอยู่ทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ บริเวณนี้ก็ถือว่าออกห่วงมาแล้วเขานี่เนาะนี่ คันท้าว่ามันเจือนลงอีกตึมนี่ป้าโคตรเสียดายเลยทุกคนนะ เพราะว่าเขายังบ่ทันได้เก็บเกี่ยวแต่เขากำลังออกห่วงนี่ ดินสไลด์ลงหมดนี่มันเจือนลงหมด เขาเพิ่นงามๆได้เนาะ เพิ่นก็มาเนาะ บริเวณนี้มัน มันจะเจือนหมดเลยเนาะ สบายดี สบายดีอาจ้อง
หน้าหมด
เสียหายไรบ่ของอาจ้องนะ
ทั้งแต่โอมี
เสียไรบ่
ลายโอ
ตัวนั้นเนาะเสียไรเนาะ
มันเป็นของเจาะของจงห้าน
จ้องห้าน
เออ
ของจ้องห้านมันเวิร์นออกไปเป็นบริเวณกว้างเลยเนาะ
อืม
ของเจ้าเด้ตัวใด
เขาอยู่เชิงคุณ
เฮิงพุ้นบ่ไล่ตีตัวนั้นน่ะ
บ่พอลายปานใด
เออ ไปโละเบิงบอลอันนั้นดู
โลไปลุ่มคุณเลย
เจ้า
จักต้น
ผู้เดียว นี่ทุกคนแถวๆนี้ที่ว่ามันซัดมาว่าแห้งๆเลยนี่เนาะก่อนหน้านั้นก็เป็นเป็นไฮ่นาเลยแถวๆนี้นะเนาะมันจะเอาไปหมดเลยนี่ ก้อนหินลงมาใส่เนาะ โอ้นี่เอ้ยเพิ่นก็ กำลังอนามัยบ่เอาขี้เหนียวออกเนาะ <laughs> โอ้นี่ของเพิ่นนี่มัน มันไล่เหอะมาใส่ทุกคนเพิ่นก็เดี๋ยว อนามัยเนาะเอาขี้เหนียวเอาเอาให้มันเนาะ <laughs> เอ๊ะเพิ่นก็อนามัยอยู่นี่เลยทุกคน เขากำลังออกเนาะว้าว เสียหายอะไรบ่ของเอื้อยอ่ะของแม่อ่ะ บ่ไล่ปานใดเนาะเจ้าเนาะ
นั่นทำ แล้ว
โอ้นี่เพิ่นมาอนามัยออกนี่ทุกคน มันมีเศษไม้มันมีฮอนไม้เนาะไปแต่งเขาเพิ่นเพิ่นก็มาอนามัยออกเนาะพอแต่ว่าอย่าให้มันมาอีกตึมเนาะทุกคนคันมาอีกตึมเลยพร้อมอีกเนาะนี่ อันนี้ก็คือผล กระทบของเพิ่นเนาะเพิ่นอาจจะบ่ได้เสียหลายปานใดเนาะตัวนี้เนาะ <laughs> เบิ่งตัวลุ่มพี่เนาะตัวลุ่มนี่อาจจะหลาย โอ้ย แถวๆบริเวณนี้บ่บ่เจือนไปเนาะแต่ว่าน้ำท่วมทุกคน น้ำเอาขี้ดินขี้เตอะขี้เหอะ ขี้เนื้อขี้ยุงมาห่มเนาะบริเวณนี้นะเนาะ นี่ นี่เป็นท่อนไม้พัน แนวนี้เพิ่นก็เก็บออกเนาะเพิ่นให้ก็มาเก็บออกเนาะ โอ้เขากำลังสิออกห่วงทุกคนนี่เสียดายเนาะ นี่ค้อนไม้ค้อนบักใหญ่มันมันเอามาได้เนาะนี่น้ำนี่ นี่ตอนนี้เพิ่นกำลังกะเกียมอาจจะ ปองไว้นะทุกคนเนาะนี่เพิ่นก็เอาไม้เอาค้อนมา ตอกลักไว้นี้ปองไว้เพื่อว่าบ่ให้มันมาอีกเสือที่ซ่องนี่บ่ให้มันแห้งบ่ให้ มันไล่เข้ามาใน บริเวณไหนานี่ไล่สินะเนาะ นี่เห็นบ่บริเวณนี้ก็ถือว่าเสียหายเนาะ อันนี้มัน เสียหายก็คือ มันไล่ขี้ดินมาห่มเนาะทุกคนแถวๆนี้เนาะ หน้ายุดอยก็แนวนี้แหละทุกคนเนาะ <laughs> เวลาน้ำมามันก็จะประมาณนี้แหละเนาะ เพราะว่าดอยเลย เนาะมันเป็นห้องน้ำห้องใหญ่ๆเวลาฝนตกน้ำนองมามันก็มาแห้งๆแบบนี้แหละเนาะสังเกตแต่ว่ามันเป็นรูเป็นผ้าอ้อมบ่ได้เนาะมันมีห้องน้ำแต่บนบริเวณนี้แล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดนาใส่ อ่าบริเวณ อ่าบนเพียงๆนี้เวลาน้ำมามันก็ได้ว่าเฮ็ดให้มันแห้งเนาะ นี่บริเวณนี้ก็ถือว่าเสียหายหลายเนาะก็ เอาเอาขี้ดินเอาหยังเขามาใส่แฮมซ้ำ อ่าสัตว์ต้นเขาไปหมดเลยเนาะบริเวณนี้ นี่ เอ๊ะแฮ่ๆนี่เพิ่นยังบ่มาอนามัยจะเห็นบ่ ค้อนไม้ค้อนบักใหญ่มาเต็งอยู่พี่ โอ้โห เสียหายหลายเนาะ บริเวณนี้ ท่อน้ำนี่ก็เป็นท่อน้ำของ อ่าชลประทานแหละเนาะทุกคนที่ว่าเขาเจ้าเอามาเอามาให้ประชาชน อ่าต่อน้ำมาใส่นาเนาะแต่ก็เห็นบ่น้ำไหลมาทีนี่เขายังบ่ทันมาเก็บเนาะ คันถ้าว่ามาเก็บตอนนี้จักหน่อยมันสิไหลไปไปไกลแล้วสิหาบ่เห็นไหนเนาะนี่ ท่อเพิ่นนี่ เพิ่นบ่มาเก็บปานนี้คือนี่ นี่บริเวณนี้ก็อาจจะ อ่า บักหลายๆเลยนี่ไม้แต่ว่าเพิ่นเก็บเดี๋ยวนี้เพิ่นเก็บไม้แล้วเพิ่นเก็บเอาไว้เป็นกองไว้นี่ อาจจะเป็นแบบ เห็ดฟืนปอกเนาะ เฮ้ โอ้อันนี้ขี้เนี้ยมาแต่งเขาเนาะเพิ่นยังบ่ทันมาเอาออกบ่ทันอนามัยครับทุกคน เขากำลังสิออกห่วง นี่นี่ก็คือเหอะที่ว่า น้ำซัดมาเนาะ โอ้เสียหายหลายเนาะ เมื่อก่อนนี่เนาะทุกคนเนาะที่ว่าน้ำมันมาแห้งขนาดเนาะ เมื่อวานนี้มืดมือนั้นฝนบ่ตกเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เริ่มมืดมาอีกแล้วเนาะ โอ้ย นี่ถือว่าขี้เหงื่อมาเต่งหมดเลย ท่อน้ำพอเอ่ยก็อยู่ในน้ำสัตว์มาโอ้ย ให้นี่ถือว่า <laughs> เจ้าของเพิ่นยังบ่มาอนามัยเทื่อเนาะนี่โอ้ ขี้เหงื่อเต็มเลย บางเจ้าก็มาอนามัยแล้วเนาะคือเจ้าวังกี้นี่เพิ่นก็เก็บขี้เหงื่อออกเก็บท่อนไม้ออกแต่ว่า เจ้านี้ยังบ่ทันมาอนามัยบ่ทันมาเก็บเทื่อ ถือว่ายัง เต็มไหหน้าอยู่ โอ้ กว้างพอสมควรเนาะ ตัวนี้เนาะที่ว่าเสียหายหลายน่ะ อึบ บริเวณแถวแถว แถวแถวมาฮอดพี่ได้เนาะ ตอนบ่เทคมาตอนเขาใจบอลเฮ็ดน่ะ บริเวณนี้เป็นนาหมดก็ทุกคนเนาะ เป็นนาหมดมาฮอดบริเวณนี้พี่ได้เนาะแถวฮอดพี่เนาะอ้อมไปฮอดพุ่น แต่ว่ามาเบิ่งมื้อนี้ทุกคนเอ้ยเอาไปหมดเลย บริเวณแถวๆนี้เป็นไฮ่นาหมดได้เนาะไปหมด บ่มีบ่เหลือเลย เป็นลังอ่องเนาะ โอ้เขาแห่งกำลังว่าจะออก น้ำเอาไปหมดเลย นี่ ซื้อ ก่อนนาทีก็ไล่พอสมควรทุกคนนี่เนาะตั้งแต่มาพี่มาฮอตพี่ได้เนาะ ถือว่าแถวๆนี้เป็นไฮนาหมดได้ นี่ออกไปหมดเลย โอ้น่าเสียดายเนาะ บริเวณนี้ก็ยังเจือนอยู่ยังสืบต่อเจือนลงอีกเติมอยู่นี่ คือว่าปีหน้านี่แถวๆนี้เฮ็ดบ่ได้แล้วเนาะเพราะว่ามันซื้อมันเอาดินไปหมดแล้ว เอาดินที่ว่า อ่า จะเฮ็ดนาน่ะเนาะไปหมดแล้ว นี่ เหลือแต่ก้อนหินเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าปีหน้านี่เฮ็ดบ่ได้นี่ เนาะ โอ้ดีแต่เที่ยงนี้บ่ไปเนาะ เที่ยงนี้ก็เกือบไปเลยนี่ <laughs> หุ่นเนาะ แต่ตัวบนเขียวๆมันซื้อมาทีละหน้าเพิ่นเนาะ ซื้อไปหินอ้อมไปหุ่นอ้อมไปหุ่นอ้อมไปหุ่นไปฮอดทุนจนจอดหุ่นเนาะ โอ้ไปหมดเลยทุกคนเนาะ โอ้ เสียหายหลายเนาะเฉพาะเจ้านี่ นี่ก็พอเที่ยงพี่เนาะ อึ๊บ นี่จนเกือบเกือบที่ฮอตเที่ยงเลย ถือว่าเสียหายนะ นี่บริเวณนี้เขามันก็ออกห่วงแล้ว โอเคทุกคนบอเทคพักกินข้าวมื้อนึงก่อนเนาะเดี๋ยวบอเทคไปต่อ ไปครับไปต่อทุกคนเดินทางกลับเนาะฝน คล้ายๆจะตกแล้วเนาะ เขาเป็นงามเนาะทุกคน เขาหนาเนาะ ออกห่วงแล้วพี่ ตัวแห้วเทิงนี้คือจะบ่ได้รับพ้นเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันอยู่สูงแต่ว่าบริเวณหุ่นเนาะจะถือผลกระทบหลายเนาะเพราะว่า อ่าน้ำสุเนาะ บางเจ้าก็ไปเป็นไฮบางเจ้าก็ เอาขี้เหงื่อขี้ยงมาท่มเนาะ สบายดี เขางามเนาะ เขางามจังเขาเจ้าเนี่ย บ่ได้ถึกน้ำพร้อมคือเขาเนาะ อยู่สูงเด้อ เฮ็ดหยังอั่นจักตอก นี่เพิ่นจักตอก มาทำไมบ่บ่บ่ท่วมติจุเจ้าอ่ะ
ทำไปนึงเลย
ท่วมหน่อยนึงเนาะ <laughs>
คนลาย ก่อนที่นึงก็
ฮะ
เออ
คัก
เออคักเห็นก่อนที่นึง นั่นน่ะ
เห็นเนอะ
เออ
<laughs> เออ เอฟ ซี เนี่ยทุกคนเพิ่นว่าเพิ่นเห็นคลิปของบ่เทคก็ซั่นเด้เนาะ อันนี้เป็นเครือปักแตงเพิ่นว่าบ่เห็นมาร์กนะทุกคน
ก็เราก็เป็นคนเรา
<laughs> นี่อยู่เที่ยงนาเลี้ยวไปเบิ่งเนาะโอ้น เขาเพิ่นงามทุกคน เสียแต่อยู่แค่แห้วแคมแคมหนจะฮึกน้ำท่วมเนาะ โอ้สะดวกสบายน้ำเลย มาซ่องล่อง
อ่า อยากกินน้ำอันนั้นต๊อกนึง
เจ้าอยู่ห้องอยู่ห้องเปก็มี
อือ
<laughs> โอ้คักแท้ ยังบ่ตกอีกเนาะฝนนี่มื้อนี้เนาะ
อืมบ่
เมื่อวานนี่บ่ตกบ่เมื่อวานน่ะ
บ่
เมื่อก่อนนั้นน่ะตกแล้วก็นองเลยเนาะน้ำน่ะเนาะ
เออ
โอ้ มันหาก็มาแห้งๆแต่เมื่อก่อนนั้นนึงบ่ ฝนอันน้ำนี่น่ะ มาจากหอบแล้วเนี่ย เนอะน้ำนี่มาจากหอบแล้ว
มา อันอันมันท่วมหน้าเนี่ยมันรอบนี้แหละ
รอบหนึ่งแต่เมื่อก่อนท่านเนาะ
เออ
โอ้เมื่อก่อน ฝนมันตกแห้งเด้อยู่เทศบาลเมืองก็บักแห้งทุกคน เนาะอยู่พี่ก็แห้งเลยเฮ็ดให้น้ำท่วม เนาะเฮ็ดให้หน้าคนเสียหายไล่เติบเนาะอยู่พุ่นน่ะเนาะ
อืม
โอ้ โน่นพี่บ่
บ่นอนนอนบ้าน
เออเฮ็ดหยังกินสวย
เออ
นะเฮ็ดหยังกินสวย
เออ
เฮ้อเฮ็ดหยังกินสวย เฮ็ดอีหน้าป้อง
ไอ้นี่นี่ของหัว
ไอ้มี เฮ็ดอีนะ
<laughs> คักเนาะบ่ต้องเฮ็ดให้เขาก็เขาเลือกกินแล้วเขาน่ะ เนาะเฮ็ดหน้าแบบนี้น่ะเนาะ
อืม
จำนอนตกก็ก้อนหินเป็นหยัง
อ่า
อืม
เตรียมห้องแม่
งามไล่งามไล่ เดือนหน้าก็ออกหมดแล้วนี่เขาเนี่ย
เออเอาละเป็นมา
อยู่ฝั่งนั้นให้ออกหมดแล้วฝั่งนั้นน่ะเนาะ
อืม
ของไผ่ผุดตุยบ่
เออ ของเก๋เลย
ดีนะ แม่ก็เอาไปตุ้ยเนี่ย
เออ
อยู่สลา
ให้ศาลาบริเวณนี้บ่
อืม
ติดกับเจ้านี้
เออ
อ่ะจ้องนั้นเราอยู่ผู้เดียวอ่ะ
เออนั่นนะ
เออ
อยู่คนเดียวนั่นเนี่ยกับเมียเมียจะเข้านะ
เดี๋ยวนั้นฮะ
แต่ว่าฮอตดนๆแล้วลูกเต้ามาส่งเขาส่งน้ำแม่นบ่
อืม
นี่นี่เอาจ้องก็ไม่จ้องซ่องคนทุกคนอยู่อยู่ตูบซ่องคนเนาะอยู่หน้านอนเฝ้านาเนาะ
เออ เออเออ เออนอนนะนะ
จักตอกเห็นหยัง
เอา
จักตอกมัดเขา
เออ
จักไว้ท้า ท้าบัดมัดเขาพุ่นน่ะ
อืม
อู้จักไว้ดนแฮะเขายังบ่ออกห่วงเหรอจักตอกไว้มัดมันแล้ว ส่วนใหญ่มีขี้หินเนาะตอนตอนกลนคือสิยากอยู่เนี่ยใส่รถไถบ่เจ้าน่ะ
รถไถ
รถไถเนาะให้น้อยๆนี่ให้บ่ได้กลเนาะ เอาอย่างกลับเนาะขอบใจเด้อกลับก่อน <laughs> ไปอย่างกลับบัดนี้ ฝนจะตกแล้วฝนจะทำหัวแล้ว นี่บ่อนใส่น้ำเพิ่นบ่อึดเนาะทุกคนน้ำที่เอามาเฮ็ดนานี่ ไล่สะดวกเนาะ จะปองลงมาใส่ให้นาเพิ่นเลย แต่ละให้ก็ถือว่าน้ำบ่อึดนะ เราจะย่างกลับนะทุกคน นี่มันกำงามเขาเลยครับโอ้ย ออกแล้วทุกคนเนาะเขาเนี่ยออกห้องหมดแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ให้น้อยๆเนาะ ให้หน้าเพิ่นนี่ ไปเราจะขึ้นไปเฮิงคนนะทุกคน